สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แม่จะทำ vlogger แล้วนะคะสิ vlogger แปลว่าอะไร V
วี
L O
วีย่อจากวิดีโอ
V ย่อมาจากวิดีโอนะคะนำเสนอ เอ้ย ให้แม่พูดบ้างดิเราจะทำ vlogger ก็คือ
ขอน้องพูดบ้าง
ไลฟ์สไตล์ของครูมาม่าทางช่อง YouTube ไปติดตามกันนะคะ ซึ่งคุณแม่พี่มาม่าก็จะมีตัวป่วนคือตัวนี้นะคะ แล้วก็พี่คลาสสิกก็จะเป็นตากล้องคนนู้นเอาพี่คลาสสิกโผล่มาหน่อยแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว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 
มาแล้ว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 
นี่นะคะโผล่มาแต่หัวนะคะอ๋อนะคะอ้าว
ไอ
V L O G G E R ใช่ไหมคะ
แววอี
แปลว่า vlogger ก็คือ
แวว
V มาจากวิดีโอนะคะ ก็จะนำเสนอ
วิดีโอ
อืมไลฟ์สไตล์อย่างของครูมาม่าชอบอะไรวิถีไทยๆนะคะ สิ่งที่ครูชอบ ก็จะนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอให้ดูกันจะพยายามไปถ่ายทำนะคะเออนะคะแล้วก็มีสาระประโยชน์ที่จะให้ทุกคนด้วยอาหารวิถีไทยๆการใช้เตาถ่านนะคะ ที่แบบว่าคุณมาม่าชอบแล้วก็หม้อดินหม้อดิน ชอบมากหม้อดินเดี๋ยวจะนำเสนออาหารไทยๆวิถีไทยๆนะคะ ภูมิปัญญาไทยเคยปลาหอยดองที่สุราษฎร์ธานีทำเคยกุ้งจะพาไปดูโอเคไหมบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หนู
อ่าให้น้องบ๊ายบายอ่าให้น้องบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ พูดว่าแล้วเจอกันนะครับ
เจอกันนะคะ